งานเรียบร้อยมันจังแบบมาตรฐานนไงทั้ทงนี้เขากับวัฒนชัยเลยได้ไมันเป็นลมทั้งนี้บวัฒนชัยเฮือืมมีไส้บอนนี่บอลคอยบอกว่ามันงามสลมีตัวนี้พอด,ดีเลยนี่ให้เราปาดใชัยชนนันสชนนี่ปิดบอนนี่เห็นบอกมันจะงามเลยนะเห็นบมม่มาสักนีดก,ก่อนเออลงมาเจ้าบอนนี้ รวมหอดยันไงบอสยังไงเป็นาปบาทวนะันนี้ก็จะน้อยเพ่นก็นกนมาตอกแล้วตวกระตะปูได้เฮ้ยพ่อทวีนออ้องไอ้เบิ้งซัดกับขนมกระต้มซื้อซอยข้าเจา้าองค์หันมากนนีปันกันแ้วเสลี่ยตอนแรออกคอยก็เอาไปให้พี่น้องนำ้ำผู้เฒ่าผู้แก่ตามบ้านนั่นแหละกินได้บอ บ่บ่เป็นอยังดอกกับ,บ,บทองเนาะทองเฮ็ดไอเล,ไลไอไ่ย์นะเลยในจะเกินเท่านั่งลิลี่เป็นคนว่าหยอกผันหยอกตรงๆซะมิกนี่ว่าชื่อปลานิ่นแหละบัเนีฮะปลานิ่นน่ะมันมีแต่อันนั้นละครมันมีแต่แบบว่าเป็นโต้งไงน,น,นะคอยคอยากซื้อเขาคอยาอกซื้อให้เจ้าว่ารุ่นหึงเลยจะซื้อให้อ่าน้องใด้รุ่นหนึง กับสบายดีนะบ,บ่าวนะสาวพว่อลุงแม่ป้าเบิร์ดสุขุสุกคนละวก็ทางภูญายใจบุญนําเดอร์เอาซันตะซีของอันนั้นพากันนองไปกินเข่ากันไป็นหน่วยนะาะซันตะซีเอาซันตะซีกับเล็กกระป,ปูกระปูกระายแล้วกระปูสองโลเออกับตัวนี้ซียังซีแดงบ่ายโอ,โอเคไปตามแผนสลี ยกสองคนกันยกได้เนาะผิวบอผิวของเนาะสิอโอเคฮะบกแก่ก็ได้ใกล้ๆนี่ใกล้ๆนี่เดี๋ยวเอาเขาเต็งก็ได้สิเอาเขาสศพขาตันเต็งนะสิเอาตะปูให้เด,ด้สองโลจ่ายเงินแล้วเออได้และเฮ้ยใกล้ๆนี่เต็งลายมันใช่งอ ตะปูตะปูเอ่อขอจ่ายเงินแล้วสองโล <c oughs> น่แม่แมนแมนอา่ามีอะไรขั้นขั้นแม่นว่าเข้าไปส่งเท่าไรเขาจะาลืมเนาะลืมตะปูลืมดบดืมมมมม่มยังตลอดเนาะเอ็นว่าเขาถามเราไหมบ่ เขาก็ลืมนำเขาก็ลืมคือกันเอากาเดียวจะไปซื้อไปซื้ออันอันให้ซื้อปลาเนาะไปซูนงดกินเนาะแล้วก็ไปซื้อซื้อปลาแล้วก็ซื้ออันซื้อปลาแหละให้อคอนเพือ่อคอนเป็นบ่อให้นงดายเป็นบ่ออนที่ไะมาได้เนียเออเพื่อนอ่า เพืนเอคอนเป็นนองใด้เอเซ่เลยเอ,เอแซ่ยังโมมาเลยเราไปอยู่เลยะมาณนั่นแหละเพืนชาวปลานะมั้งหลังหนึ่งเดี๋ยวฮาเดี๋ยวเงินเราซื้อให้มาผ่อนหน่อยหนึ่งมา สวัสดีสองโลโอเคขอบใจกลับใจไปพี่น้องไม่เฮียกลางทางนี่ละรถไหล่ขั้นนี่ต้องจีงว่เาเลยค่อยๆได้ตะปูขเขาเฮียตะปูแต่ว่ามันเป็นตะปูตอกสั่งกระสีนะปะค่อยๆไปเฮาแรนแห้งไปได้เลยสื่อป่าก้อนพี่น้องเลยสื่อป่าแน่ไอ้ฮะมีแต่ตัวใหญ่บอกใหญ่ใช่ไหมฮะ ปลาตัว,ะตวละแสนผูกปลาปลาดุกมี่บอกเออเอาปลาดุกแค่ไหนโลเท่าไหร่เอาเอาสามโลเอาเอาทุงละโลเด้อถุงหนึ่ง,ง,งตัวโลหนุอยอยน่งเฮ็ดสามทุงปลามีแต่โตใหญ่พี่น้องเลยเนาะใหญ่ดีปลาดุกกระปิ่งกินนอกเขากินแต่ปลาหนิน่นลาย กินตีปะดุกก่อนึงะโลกหนะโลกหนงลกเอากระตาสายก่อนตาแดง สื่อตุงลาโลเป,ป็นของตกแต่งเป็นกินออนไลน์ไปดูโอเค สามสิบครบ่ะเสร็จสามสิบกระอ่ะสามสิบโอเคขอบใจแล้วโอเคเสื้อเบิ้ลแล้วล่ะไอแจกให้เขาเบิ้แล้วเบิ้แล้วเกิดเลยไม่เกิดก็เบิ้แล้วยังพิมพ์มาใหม่อยู่เด้อเออโอ้ยพี่น้องเลยเอ็มซีมาคอเสือไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเพื่อนหัวลคอนั้นเพื่อนสีไปใส่ดิ ไปเลยบนมีรถได้ปู่กระตุกน้ามองกันสา,ามอันครับรถลดยันล่มนะเนี่ยนี่นะเออเดี๋ยวไงจ้นกระสี่เฮานี่งาด้วยไนไหนบังเดอร์บังเดอร์อวยรถลดในบังเดอร์ตลายเดือยตกใส่รถเขาได้เออใส่ตะนางนี่งามกลัวเฮ้ยแต่ให้เขาตัดเด้ตอกตอกตอกเลยเอาตะปูตอกนี่ไว้แล้วต้องตัดเด้มาตัดอันบ่ได้ขี้ไล่ เออไปเดี๋ยวลงไปเฮาปั๊ดโถอขักอะไรอัอรนนี้งามบลีเดนต์ตัดออกได้บ่ดน,นี่ฮะให้มันเพียงนี้เลยนี่ครีมตะเล็กขาจอกรมีอยู่เนาะตัดตัดตัดออกให้บอลสลมันต้องเดนต์ตัดออกสนินบทบอลตัดระบิดเข่าตัดระบิดเข,ข่าคันปอลนด้ี่เลยขี้ลายได้นี่ ชิน้นเกียร์นะตัดออกพอดีเลยเนาะชิ้นเกียร์แบบตอกตะปูก้อนนี่ตอกแน่นๆน่ก้อนนี่ตอกโคตรถนิ่งอีดอีดอีดชิมตะเล็กง่ายง่ายชิมตะเล็กง่ายเอาใครจะไปใสป่เปุ๊บวะเมื่อระบบสร้างเออเอา,เอาสร้างไปใสป่หรือสร้างไปใสป่วะอืมเพิ่นขึ้นไปเห็ดเบียกอี่ทึ่งบอก ไซรละบ้อขันใหม่ตัวนี้คือสีไซรเพราะวอาใหม่ถึงเบ้งาหามนเลมีแต่กบกบแล้วตอออกใส่เออมาเบิ้งทั้งพี่น้องเ,ยออเ้ยคือเน่บันนี้คือเน่เห็นบ่คือเน่สลเห็นบ่มันตัดกันเลยเห็นบ่มันจะเข่าแบบเป็นรว่าแบบแตไดบุกงามๆไปแต่ไหนบุกเห็นบ่มันจะเป็นอีกแบบนึงเลยโอ้คักคักค ถือว่าโอเคเราได้ไมีแต่มุ้งหลังคาได้เป็นน้องเลยอ่าปะห้องซอยกันเอาสัางกะสีลงบาสลีสร้างคนตรงใส่ขึ้นไปทึ่งคนมั้งเอาไปกินเข่าพี่น้องหันผ้าบาสลีไปกินเข่าแล้วก็พอดีกินเขาเนเนา่าแหละจากไหนมา,นแ,นานแ,นแมนแมนแมนอ,อืม แต่ว่าตัวนี้หันอยากให้งามนี่ต้องเอาเอานีาาา่มาตีปิดใช่ไหมแผ่นอนี้นะแผ่นแดงๆไงเลมาตีปิดเห็นบอมันจะงามเห็นบอตีปิดเลยเลยได้มาเบิ่งข้างนี้รูปเนเห็ดอะไรข้างนี้ข้างนี้ก็คือกันแบบนี้เพได้แล้วแบบนี้มันต้องเด็เดตีปิดเก็บงานเรียบร้อยมันจะแบบมาตรฐานไน่ ทั้งนี้เขาก็บบัวท่านไชเลยได้ไมันเป็นลมทั้งนี้บัวท่านไชเงิอนอืมมีไชบอนนี่บอลคอยบอกว่ามันงามสลมีตัวนี้พอดีเลยนี่ให้เราปาดไชชนนันสชนนี่ปิดบอนนี่เห็นบอกมันจะงามเลยได้เห็นบอกเดี๋ยวไปแล้วเขาสื่อไม่พาเซลา่ามามาเก็บงานเอา เอ้าลัวซาปา่าก็ไม่เห็นเราไปใช่ปะเข้าไปใช <ละ S 1> ่ไห <ละ S 1> มล,ะละ่ะไปทำงานบ่เราไปอเออไปเอาเข่าอืมแผ่บ่เฮ้ยเออ สองคนได้เยอ่ดอกอมาซักมั้งอีก่อนเออลงมาเจ้าวันนี้ดูดูดูยังไงบอสยังไงเป็นหกบาทวันนี้กอ่อนจะน้อยเพิ่นก็มาตอกแล้วแล้กับตะปูได้เฮ้ยเพรา เธอพี่น้องเลยเบิร์พัดกับขนมกระวต้มซีอ้วซอยข้าเจ้าหงษ์มากันนี้ปั่นกันแรกเฉลี่ยตอนแรกขอเกลเอาไปให้พี่น้องนั่มผู้เฒ่าผู้แก่ตามบ้านนั่นแหละกรเจ้าโอ้ยหน้องใหม่ก็ได้กินตลอดอันนี้ก็ได้กินตลอดคนหักแพงพี่น้องตะปูน่ะพี่น้องเลยถือว่าโอเคเลยครับเพื่อนตอบมาเนาะมิเตว่าตัวนี้หันมันแล้วเพื่อนอันนันเอาก็ได้พี่น้องเลยเนาะงมันเพิ่นตัดเอาก็ได้ตัวนี้ แต่ว่าเคลื่อนสปาไปเรียกว่าโอ้คักอะเลงามอนดีเป็นระเบียบเรียบร้อยคักพี่น้องเลน่นเนาะสปานี่ท่านครัวเพ่นนี่น่าจะไปอ่าไปคนไปคนเข่าพี่น้องเลน่นเนาะน่าจะไปคนเข่านี่แหละคงสิยังบ่ทันได้มาเฮ็ดพี่น้องเนาะอืมส่วนช้างนี่เพิ่นเพิ่นว่นายังบ่หลายอาจจะเป็นแรงๆเพิ่นอาจจะมาตอกเลยเพี่น้องเนาะมาตอก ตอนแรงๆพี่น้องแต่ว่าต้นส้มนี้ครับมันต้องได้เก็บงานครัง้งแน่ได้ขันบบเก็บงานนี่ขีดลายมันจะเป็นคลุยขีดลายพี่น,น้องเลยเนาะข้าต้องได้เห็ดละเอียดครั้งแน่ <ไป S 1> ละเอียดกับตะปูนี่ข้า <ไป S 1> <ๆ>ต้องในในมาตอกนี่ตอกนี่แล้วก็ตอกนี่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 แล้วก็ตอกนี่แล้วก็เอาคีมมาตัดกระไรขีดเกลี่ยตัดกระไรคีมตัดกระไรพี่น้องเลยอืม ป่ะเดี๋ยวเอาปลาไปให้อะคอนกับพี่น้องเลยนะเนาะอ่คอนมันกินเข่าล้วบ่บิลีซื้อปลามาฝากนี่พี่น้องเลยเอ้ยบิลีซื้อปลาดุกมาฝากอาค่คอนปลานินนั้นมีแต่โตใหญ่พี่น้องโตใหญ่นี่เขาจะขายแพงนิดนึงบุคือปลานินเขาสั่งเป็นโลได้เขาซื้อโลหนึ่งบ่ได้เอาไงซะมันมีแต่โต,โตะโล,สโลสะตตสองสามโลพี่น้องเนาะคัาเจ้าบ่มีตัวเย็นไนดะ้คันเอามาใหญ่หลายก็มากินกินบ่เบิดก็มันอยากเน่าได้พี่น้องเลยคือปลาดุกนี่น่านตายเด้ ถามเอาค่อนก็เรากินอยี่บ้อปลาดุกไอ้ค่อนอจะกินปลาดุกอยู่บ่ฮะกินได้บ่เอออย่าว่ากินบ่ได้ปลาอลีกินได้บ่ขึ้นยิ้มวะเป็นยังกินบ่ได้บ่ขึ้นเห็นเขาเห็นจะกินปลาดุกอยู่มือหน่อครับปลาดุกหน่อยก็ยก,กินอยู่ เออสบายดีเอฟซีเฮาเด้อทางพูญาใจบุญน,นำสบายดียดอันกินได้บได้บบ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 ยบาบบบบบบบนบบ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 บอบอบอบบบบบบเบบนคนบบบบบบลบบบบบบบกเบบนบบบบบบกบบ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 บกบบบบบน,าน,นบามอบบบบ่นบบบบบบตบบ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 นนบบตบบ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 อบบบบบบมันบีแต่บบบบ่บบวาบบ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 บอบบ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 เบบบบอยอบบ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 ลซื้อให้ น้องใดโลนึงเราก็ซื้อให้ซาปานนำซาปาโพออยูจะมีแล้วก็ที่นี่ก็คือมันโมมีตัวละโลมีแต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ะระดับสองโลสามโลผมจะก,กินโมมี่เนีจะโมมีตัวเย็นมันจะเน่าเครื่องนี้เาขาคังไว้ก็ได้ได้ไดนี่พี่น,น้องเลยปลาดุกเป็นเปาเป็น,นเป็นจุ๊ดเต้โอ้ยพายจีกินปลเป็นเนาะปลาดุกว่าเป็นตัหัวเลยยามาแบบเจ้าคลัมมันนะบ่เอาเลยคลัมกินบ่าเลยคลัมบอ ยังกินมากเลยเจ้าเหาะไห้เจ้ายังแบบคือเจ้าเคยเป็นนะนะปลาแดกเนาะปลาแดกนั่นมันคลั่งอืมแต่ว่าป้าเป็นนี่บุ๊เป็นยังโดยโอ้ออือืมอ่าเป็นหน่วยพวเจ้าไปตักน้ำบ่โดยไปตักน้ำห้วยตักน้ำห้วยน้ำนี่แห้งแล้วน้ำนี่หมดแล้วหมดแล้วโดยใุส้แห้งเนาะใส้แห้งเนี่ยหมดอ่าปลดยามเขาขุดพักเนี่ยหมดเอ้ยขอโทษหน่อยนึง กูได้กะจะใส่แห้งนี่ได้กเป็นใส่เมืม่อแรกนี่แหละคอยคอยคอยโทรถามเมื่อแรกนีนแ่แหละเอออดทนอีกหน่อยนึงเด้อค่อนเด้อ๋องคงฝากประดุกมาให้กับใจ้เลยอ๋องมื่อนี้บัได้ปลานิ่งแต่ว่าปลาดุกปลาดุกน่ะโดยส่วงโตคอยนะ่ปะปลาดุกปลาดุก,ดกแซ<ส>่บเด้มันมั่นอืมบอ่อันนี้ฮันเจ้าเจ้าคางไว้กระบ่ตายเนาะสลี่ <c oughs> ตายนั่นตายได้เลยพักป่านี่ โมขังใส่ครู era era. ปะปะเอาไปใส่ครูไปปะใช้นำ้ ldigt, นำน่อยหนึ่งเฮ็ดยังกินนี่แกงนลอไม้เอ้าพี่น้องเอ้ยกินข้าวก่อนชิลี่เอ้ยห่อนแกงนลอไม้เด้อห่อนเลยข้างข้างข้างแม่อาหารกินแรงไงได้พี่น้องไอออนเออม่านแล้วมื้อนี้ปนปลาดุกเพิ่นว่ากินกับผักกูดเด้ ป่นป่ากินกับปะกูดนะโน่นนั่นนั่นเห็นบอกเป็นหน่อเลยเนาะได้ปลาดุกแล้วตัวใหญ่เติบโอ้ใหญ่ได้สามตัวเลยสิใหญ่ได้ช้ำแขนผลอลนึงเลยช้ำแขนไปได้เว้ย ใน้ำไหลตายบ่ตายเลยมีหายใจตลอดไปเออมันต้องหายใจน้ำบ่เออบอกอะไรกะแม่นบ่เว่จะสิปลูกฮักบ่ทางหลังเนี่ยค้อนบอกเดนี้เดินเข่านี่เดินเท้าเอ้านึกว่าดินเจ้าบ่แม่นบอกดินผู้ใดดินนี่เกินนั้นีันสมมุิว่าเจาะน้านี่อยากเจาะบอลใดเจาะน้ำบาดาลจะอยากเจาะบอลใดบอลนี้อันนี้ดินเจ้าอยู่เนาะดูขันเจาะกับเจาะบอลนี่เนาะดู มันนี่กัแหงพอดีแหงพอดีเนาะเออเจาะยี่นี่เลยเยอะเอิญฮือนกว่าเอิญตูบซะตูบเออเห็นอะไร้ยมเช่นอะไรกินดีอะตอนแรงแกงแกงแกงซดน้ามซดน้งนี่บอใส่แกงใส่น้ำืมบรใส่น้ำเขาบอกเอิญมาแกงเนาะม่ได้แกงนี่กัปิ้งบ่ปิ้งผักกูดกิได้ซะผักกูดแกงใส่ผักกูดได้บอ แกงใส่ผักกูดหังแซ่บแซ่บบ่ะผักกูดนี่บ้านเจ้ากินได้หลายอย่างเนาะเดี๋ยอืมเพนทอไปเอาผักกูดนี่ไล่เลยเอาได้เลยสองเปล่าหลายพันนั่นบ่โดยมึงไปได้ไปเอาผักกูดอยู่ทึ่งนะเราจะขายอยู่ทึ่งกันอันไปเอาไปอยากเอาไปขายกับเขาไปซื้อเลยเขาเขซื้อบ่ามันเน่ามั้งอี่ยมันเน่ามันเสียเนาะ เสียเสียหมดกับเสียได้เด้กินแม่เนี่ยปั่นเขากินเท่านี้เด้เออเจ้าไปซ้อนเจ้าเคยได้ปลาดุกใหไ่สานีอยู่บ่บ่ได้แต่เฮาได้เจะมาทาำซ้ำนิ้วสามนิ้วเออใหญ่ชุดแล้วนะเนาะได้ก็ได้น้อยๆบริยายนา่สานีเด้ใหญ่บ่ได้บ่เคยได้ปะเป็นบัดขันเฮาไปซ้อนเหมือมือนี่แต่เกาเฮาไปซ้อน สมีหอเมือดเอาไปเดี๋ยวสาวมนียหอเมือหอดเือนต่หอดได้สิบต้นปดสิบต้มาในนอนอนยนน้มอยแนอนบ่บ่บ่ฮอดสมนียสมแคนนี้สมแคนนั่นโอือนอดมนียมแน้สมแค่นมแ่นอนแนอนบเอมยสมนนี้สมคนนั่าอนแ่บ่ดมนีย์สมแค้สมนน่าอนเน่นอบ่สนีนี้สน่นาน่น่ เออไปหดเข่า,ขามาบันนี่โบเห็นทั้งสร้างโบเห็นทั้งไหเสียหมดเลยบันนี่เอ้าเขาว่า,<อ>าสร้างกับเพื่อนเขาสร้างเมื่อไปกินเข่าโอ้ตอนแรงๆเพิ่งลงมาพอดีเนาะอ,อ,อืพอดีอะไเพื่นอน้องไอตอนแรงๆเพิ่งลงมากะพอดีเลยอ่าทางบันนี่จะซื้อสังกสีซื้ออยังมาครบแล้วก็ถือว่าปิดงานพี่น้องเอ้เมื่อนี้เป็นเมื่ออื่นก็น่าจะนัดจ่ายเงินแหละเมื่อนี่นัดจ่ายเงินกับทางสร้างเพิ่นก็ถือว่าเงินคั่วเขาอะ ่อยกับปับเปลี่ยนไปเลยเลยทมิดว่าเสียลไม่เส้นใส่ใส่ทั้งหนา้าและทั้งคาง,างนี่ยเขาใส่ไม่เส้นมันก็บ,บ่งงามอีกมันจะเป็นแบบแนมโบเห็นเลยว่าตัดสินใจไปซื้อตะนางซะตะนางก็ 1, 7, นึ่งเจ็ดแปดแสนได้เป็น้องเลยมาใส่อื่นแบบคันแดดแห้งกับเฮาแดดข้าวนั้นแ,แดดข้าวกับเฮาตำไฮเจ้าเมื่องกินนวลเลยกินดดกนวลขา้ดดขาวไม้ เหนืันตอนแรงนั้นเฮาอยากให้ให้แล้ว่วนนั้นแต่สานั้นเพราะว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากเจาะนาให้เจ้าอยู่แต่ว่าคอยยังยังต่อราคาทางเจาะนามอยู่เพราะว่ามันมันมีหลายเจ้าเขาค่อยๆถามอีกเจ้าหนึ่งนะบางทีมันได้ถือกลัวนะเฮาก็เด็ดเดประหยัดเงินซอยทางผู้ใหญ่เพิ่นเติมก่อนเรือพวเจ้านี่ค่ำบัลลัาเจ้าหน่อยมาตักน้ำโอ้ตักน้ำอยู่ในไก่ไก่ในที่เนาะ เกา่ตกาตุกห่อตักตกหน่อยหใส่แห้งนี่อือนี่ไม่ลดกะพัวเ่าไปตักน้อยจเจ้าเฮ็ดเบียง์นักเลยเด้อเด้อเจ้าทองเฮ็ดเบียง์นักบ่ได้ละครอย่ามันแผลลูกเจา้าเฮาเคยเฮ็ดเด็กคันเฮาอยู่เฮือนนี่บัวแจ๊บอยู่บ่ได้ดเคยเฮ็ดแหละเคยเฮ็ดคันมืนมอ่นี่กะเ่าพักพักหน่อยกะห่อไกอือเฮ้ย เคยไปพวกปลาดุกปลานิ่นนี่เจ้าเจ้ากระซื้อมากินปลาดุกนี่ได้กินดุอยู่ดิกินแต่บเฮาซื้อนี่เฮาอยากแพงเงินเงินหน่อยเด้เงินหน่อยแพงเงินคันอยากกินนี่เฮาไปหาไปซ้อนเองอ๋อคันเราจะกินพวกปลาดุกไปยางน้อยอน,อน,น้อยเราไปซ้อนเองพี่น้องแต่ว่าคันแบบว่าชื่อน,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 นี่คือเนี่ตัวใหญ่เนี่ยบริชื่อแล้ววะลูกเจำมาแลงคือสิยมยุบอยู่แรกกินปลาตะแลงนาะเอ <S <S ้ย บบลูกเ่าเห็นปลาเนี่ยลูกเหาดีใจใช่ไรเขาไปใส่ลไรคนหนึ่งเขาก็เคยกินยูดอกปลาตัวใหญ่เน้อปลาแบบนี้บ่ตัวจะบอกว่ามันตกออกจากกระชังเขาเราจะไปเก็บเอานะโดยสิ้นี่ละมันมันตกออกจากกระชังเราจะไปเก็บเอาเลยโดยเอาเห็นกับใส่กระเป๋าเลยโอ้จับใส่กระเป๋าเลยยูใส่ยูเวียดมาเลยนี่ยูเวียดนั่นเออ ເຮົາຂາຍນຸ່ມໃດເຮົາເຫັນປາບໍ່ໄດ້ບໍ່ໄດ້ບໍ່ໄດ້ຕື່ນເລີຍເຮົາເຮົາຢ້ານມັນຕາຍແລ້ວເຮົາຈັບເຮົາຈັບມັນເອົາຍັງບໍ່ໄດ້ຕາຍຮົາວອັນຢ້າວດເນກາຮົາໃສວທົງປາວົາດາໃສໄວກຮາຮົາຍ່າງວຮົາຢ້າຄິດໃຈຢວັນອເວດ มาถามเอ่ยเขาว่าแบบนี้เขาคิดในใจเอาปลาเขามาตัวเดียวนะน่องรับบดขึ้นปะเด้เฮยย่านคิดเขามาถามแล้วเขาคิดอยู่างไรเนาะเด้เออเป็นอะไรปลาโตนเห็นปลาดุกโตนคิดว่ามันเฮียเนาะเด้จับเอาเลยจับเออมันออกมาวิ่งหาแล้วเนาะเด้เออกมาวิถ่งหาหน้าไม้นั้นเขาเห็นเนยอืมเพิ่นเห็นเป่นอย่างเนาะโอ้ยทาง ไอ้ขอนเพิ่นถือว่ามีได้อาหาร,รแซ่บเลยพี่น้องเลยไดป้ปลาแล้วก็สีแกงน้นอยู่พอมั้งบอสเด้ออืมแกงน้งไม้กินตอนแรงนั่นกินตอนแรงเด้อขั้นซ้ำปลาซ้ำนี่ซ้ำเนี่ยไอ้ขอนกลุ่มประมาณจะจะขบับขาบหนึ่งสองขับ,บบอสมันเสียมือนั่นกินมันว้าวมันได้กะเสียมือพุ่นเด้มือเดียวที่อยากกินประหยัดกินประหยัดเด้ ตัวนึ่งมีช่วงว่าตัวหนึ ed ed ่งน eh ี่กินมื่อนึ่งมันบ่ด้วยป้าช่วยน่อยนะตัวนึงนี่บัดปีงนั่นกินแต่หัวมันเอากระโตได้สิกระโตเอาไว้ให้ลูกเบ้อเี่นไองกระโตเอาไว้ให้ลูกนายบันทองบัตทองมาเบิงปลานี่ไว้เขาบื่อปลานิ่งมากนะกะเขากะนั่นด้ะพี่น้องเขามาเบิงยุบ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 ไอ้ชายมันกี่หม้อได้เปินไปใช่ไหมไนายบันรทอง นะเมื่อหลายตัวคอยซื้อปลานิ่นมากเขาก็ยืนเบิ่งเอาเท้าวาเน,น,นาะในเชียรมายิงชยยยียรนี่เยอะแล้วแบบเราไปเล่นเลย,นยเนาะไปเลน่นสถิตไปเนาะอืมพี่น้อะไรย้ำมันทองเพเิ่นกำลังอยากไปอลไรซ้ำนี่ผู้หนึ่งอะไปลิล้นบอกผู้หนึงห่งหนึ่งไปลินเนื้อน้องปลาอือไปลิ้นให้น้องปลาอืมเอออยู่ติดปลานี่ก็คือ,อย่านแน่น,นึง มาระวังเด้อยุ่งยุ่งแง่งเด้อทำกางขึ้นยุ่งไล่ข่ายย้อกผ่าบัตผ่ายังกะมีมีแอมดีอยู่บางคนมุดเข้าไปนี่ก็ตั้มผ่าบัตตั้มตึงพี่น้องเลยเอเอ้ามาแล้วพาน้องมาแล้วพี่น้องเะยเนาะโอ้ยขนขนนองหน่อยขนนานไปจอบเบังปลาดุกกไเด้อยเอาเอา เออเออปิ่นปิ้งปลาเด้อวันทองเด้อให้แม่ปิ้งปลาให้กินเนาะเนาะข่างเลยพี่น้องเอ้ข่างเลย,าเลยสาววันทองเขาขายกะถือว่าถือจะได้ป่านี่ยหาซิพันเอซิซิมหาพันโลหนึ่งปลาดุกนี่ปลาปนิ่งอยากแพงแนะ่นนิดนึง,นงคอดว่าปลาดุกนี่โอเคกว่าปลานี่นได้แพงปลา ป้า,ปาปนิ่นน่ะแฉะกลัวป้านิ่นแพงป้านิ่นเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงใส่กระชังน้ำของเนาะส่วนตัวนี้ฮะมันมันเลี้ยงใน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 อ่างก็ได้เคยเห็นเคยเห็นน้องเลี้ยงอยู่เพื่อนน้องเลยป้านิ่นนี่บ่อยมันต้องเลี้ยงแบบอยู่ในนน้ำของหรือว่าน้ำไหลมันกับราคามันกับสีแพงต่างกันนะิดน่ะมาแล้วมาแล้วคนนั้นามาแล้วเพื่อนน้องเออเอ้ามาแล้วลูกหล่ะคอยย่างลุยคอยย่างเอามาหุ่มปาลาอะไรบ้างเพี่นน้องเลย ทางกันบึงป่าอละไรลูกเนคนสามคนอืมเอาเเ้าบม่เคยเห็นปลาเพิ่นว่าบ่เคยเห็นปลาใหญ่โอ้ยหัวค้อนมาแล้วพี่น้องเลยทางพุ่นไปเอน้ำกินป้าอาดเถอพี่น้องเลยไปตักน้ำฮู้เอ้อืมไปตักน้ำแต่ยงงังเยอะเกิดเจ้าโอ้ยวันทองโอ้ยลูกจ้าบ่า อืมหายแล้วพี่น้องเลยหายแล้วเออเ,เอาเพี่อน,อน้องเนาะมิตรบาลมนีสำหรับมบอนีากะมาทรงน่ากินแรงให้ทั้งไอคอนพอแล้วพังเมืองตอนแรงๆคุณบอกบางเท่อกัอาจจะมาจอบบางเพิ่นอีกหรือว่าอาจารย์ประมาดเดี๋ยวติดตามเบื้องน้วกันกานมาเบิ้งกับชิมมาเบิ้งเพิ่นกินข้าวตอนแรกอะไรเป็นเนาะหาแวะหาเพิ่นเยี่ยมยามตามข้าวอ่าพเพราะว่าทางตัวน,นี้จะบุญเพิ่นกับเป็นห่วงกับทางไอคอนแน่เพิ่นกับหายบิลีมาจอบเบิ้องดูดูอย่างเนาะ กับสำหรับที่นี้บิลลี่สิคอลาตัวพิกนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์อะไรกับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจใเด้อทักว่าคำว่าคำจาของวิริว่าไปโบสุภาพเนาะหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยทางเอฟซีหลายๆพี่น้องเนาะสำหรับที่นี้เขาลาตัวพิกนพี่น้องอ้าวเคยสบายดีพ่อนี่จะบุญนไหเออเอาสบายดีพี่น้องมเราจะขอบใจอ้าวขอบใจอาวอ้าวขอบใจจ้าอ้าวโบเป็นยังไงคอนบ่เป็นยังขอบใจแม่ยังไงคะแม่เอฟซีอะไร เราขับใจแม่ซีมันยังเอฟซีบอกผู้ใหญ่ใจบุญก็ได้เอ้าขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเด้อห้ยยูดีมีแห้งหาสุขภาพแพงแห้งความเจ็บยาใดความใครยามีเด้อขอให้เทวดาหักแพงทั้งหมดรับครัวเด้อเป้าเอาลี่คือกันเด้ออนึกงว่าบดจือซื้อใช่หรอโอเค